รัฐปาลสูตร พระบรมศาสดาได้ตรัส ในเรื่องนี้ ก็คือท่านรัฐปาระ เป็นผู้ที่บวชด้วยศรัทธา แล้วก็ได้บวชใน พระพุทธศาสนา ได้ฟังธรรมจากพระผู้มีพระภาคเจ้าบรรลุเป็นพระอรหันต์ อันนี้พูดโดยย่อ รวบใจความเข้าสู่ธรรมะ หลังจากเป็นพระอรหันต์ก็ขออนุญาตพุทธเจ้า เสด็จเพื่อที่จะไปโปรด มารดาบิดาที่บ้าน หลังจากนั้น ก็ได้ ไปโปรด มารดาบิดา มารดาบิดาก็รบเร้าให้ ศึกษาลาเพศแต่ก็เป็นพระอรหันต์แล้ว หลังจากที่ฉันภัตตาหารที่บ้าน ก็ได้มาพักที่อุทยาน ของพระเจ้าโกรัพยะที่เมืองที่แคว้นกุรุ นั่นจึงเป็นที่มาของ ธรรมะเรียกว่าธัมมุทเทสสี่ พระเจ้าโกรัพยะเข้าไปถาม พระรัฐปาระที่ อุทยานของตนเองว่า ความเสื่อมเนี่ยมีอยู่สี่ประการ คือความเสื่อมจาก ชรา ความเสื่อมจากความเจ็บป่วย ความเสื่อมจาก สมบัติและความเสื่อมจากญาติ ทั้งสี่ประการนี้ บุคคลที่เสื่อมจาก ความเสื่อมสี่ประการ บุคคลบางคนที่เสื่อมจากเหตุสี่ประการนี้จึง ออกบวช เป็นบรรพชิต แต่ทำไมท่าน รัฐปาระ ยังเป็นหนุ่ม ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่มี ญาติพี่น้องสายโลหิตก็มีมากมายเต็มบ้านเต็มเมือง และที่สำคัญ สมบัติของพ่อของแม่ พ่อแม่เป็นเศรษฐีเป็นผู้ที่ร่ำรวย ทำไมถึง ไม่ได้เสื่อมจากเหตุสี่ประการนี้ทำไมถึงออกบวช พระรัฐปาระก็เลยบอกว่า ได้ฟังธรรมจากพุทธเจ้า ซึ่งพระบรมศาสดาได้แสดง ธัมมุทเทสสี่ประการ ก็คือ หนึ่ง โลก คือหมู่สัตว์อัญชรานำเข้าไปไม่ยั่งยืน สอง โลก คือหมู่สัตว์ ไม่มีผู้ต้านทานไม่เป็นใหญ่เฉพาะตน สาม โลกคือหมู่สัตว์ ไม่มีอะไรเป็นของตน จำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไป และประการที่สี่ โลกคือหมู่สัตว์ ห้องอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักอิ่มเป็นทาสแห่งตัณหา ธัมมุเทศสี่ประการนี้ อาตมาได้ฟังจากพระบรมศาสดาจึง ออกบวชจากเรือนห่มผ้ากาสายะ บวชเป็น บรรพชิต พระเจ้าโกรัพยะก็ไม่เข้าใจในเนื้อความว่า ธรรมทั้งสี่ประการเนี่ย มันคืออะไร มันก็เกี่ยวเนื่องกับ กระแสชีวิตการดำเนินชีวิตของเรานั่นแหละญาติโยม ที่บอกว่าโลกคือหมู่สัตว์ อัญชรานำเข้าไปไม่ยั่งยืนนั้น ดูก่อนมหาบพิตร พระรัฐปาละเปรียบเทียบให้พระเจ้าโกรัพยะฟังว่า ดูก่อนมหาบพิตร ตอนที่มหาบพิตรเป็นหนุ่มอายุยี่สิบปียี่สิบห้าปี มีกำลังมาก มีความสามารถในการลบลาฆ่าฟัน ทั้ง ขี่ม้าทั้งกำลัง ต่างๆที่เป็นการ ซ้อมรบหรือว่าออกรบด้วยตนเองผ่านศึกมามากมาย บัดนี้มหาบพิตร อายุมากแล้ว คือถูกความแก่ นำเข้าไปไม่ยั่งยืน พระเจ้าโกรัพยะก็บอกว่าเป็นจริงอย่างนั้น แต่ก่อนข้าพระองค์นี่แข็งแรงมาก รบราฆ่าฟันไม่เคย แพ้เลย แต่ตอนนี้ ผ่านราตรีล่วงมา อายุมาก เป็นผู้แก่ชรา แม้แต่คิดว่า จะเดินให้ตรงทาง ก็ยังเดินไม่ตรง อัศจรรย์จริงธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า โลกคือหมู่สัตว์อัญชรานำเข้าไปไม่ยั่งยืน เราก็จะเห็นได้ว่า ความชรา เราเกิดมาแล้ว เมื่อวันเวลาผ่านไปก็จะพบกับความแก่ความชรา และที่สำคัญ สติ สัมปชัญญะ เริ่มเลอะเลือน อันนี้คือปัญหา เริ่มที่จะหลงหลงลืมลืม การที่จะ บำเพ็ญกุศลให้เกิดเนี่ยยาก แม้แต่การที่เราเข้ามาปฏิบัติตอนอายุมาก เป็นความลำบากมาก เพราะความจำนั้นไม่ดีแล้ว สัญญาเนี่ยเสื่อม เมื่อความจำไม่ดี สติก็เลอะเลือนจะไประลึกถึง ธรรมะจะไประลึกถึงกุศลคุณงามความดีเนี่ย ได้ยาก จะเห็นได้ว่าสังเกตตนเองว่าเรา เริ่มที่จะหลงหลงลืมลืมแล้ว เปิดหนังสือเนี่ยถ้ามามองดูเนี่ย ใช้เวลาหน้าหนึ่งประมาณ สองสาม นาทีก็เปิดไม่ถูกบางคนเนี่ย นั่นคือความชรามันครอบงำญาติโยม นั่นคือภัยคือความชรา โลกอันโมสัตจึงถูกชรานำเข้าไปไม่ยั่งยืน และที่สำคัญเนี่ย เวลาแก่ไปถ้าเราไม่ฝึกสติ ถ้าเราไม่มีสัมปชัญญะ ไม่หัดฝึกสติสัมปชัญญะเนี่ย เราจะ เป็นผู้ที่ หลงลืม หลงแม้แต่ตนเองชื่อตนเอง หลงญาติหลงพี่หลงน้อง บางทีหลงแม้แต่กินอุจจาระตนเองปัสสาวะตนเอง เป็นอย่างนั้น แก้ผ้าเดินไม่รู้จักอาย นั่นเขาเรียกว่าสัมมุลโห หลงตาย เมื่อหลงตายทางที่ไปก็คือ อบายทุกขติวินิบาตนรกอย่างเดียว เพราะไม่มีสติ ไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะบุคคลเหล่านี้ ตายแล้วไปไม่ดี เขาจึงให้เราฝึกสติฝึกสัมปชัญญะเพื่อที่จะใช้ในการนี้ ในการที่ชราในการที่จิตมันดวงสุดท้ายมันดับลง ในการนี้เท่านั้นในการนี้เพื่อที่จะไปสู่สัมปรายภพที่ดี สองโลกคือหมู่สัตว์ ไม่มีผู้ต้านทาน ไม่เป็นใหญ่เฉพาะตน ก็คือ มหาบพิตร เวลาที่ป่วยไข้หนักเนี่ยเคยไหม เคยป่วยไข้เคยเจ็บหนักไหม ก็บอกว่าเคย แล้วเวทนาที่เกิดจากความป่วยความเจ็บความไข้ ที่มันบีบคั้นบีทาร่างกายเนี่ย มหาบพิตรมีญาติไหม มีพี่มีน้องมีญาติสายโลหิตไหมมี แล้วบุคคลเหล่านั้นสามารถที่จะแบ่งเวทนา ความเจ็บป่วยจากมหาบพิตรได้ไหม ไม่ได้เลย โยมเนี่ย มีทั้งข้าราชบริพาร มีทั้งอำมาตย์ มีคนแวดล้อมมากมาย แต่ก็ไม่สามารถที่จะแบ่งเบาเวลาที่โยมนั้น เจ็บป่วยไข้หนัก ก็ได้แต่มาเยี่ยมดูอาการแค่นั้น นี่คือบอกว่าโลกคือหมู่สัตว์ ไม่มีผู้ต้านทานไม่เป็นใหญ่เฉพาะตนคือเราไม่สามารถ ที่จะต้านทาน เวทนาที่เกิดจาก โรคภัยไข้เจ็บ ที่มันบีบคั้นบีทากระแสชีวิตของเราได้ ตัวนี้เหมือนกันถ้าเราไม่ได้ฝึก มันจะ ไม่มีกุศลเกิดขึ้นเลยในระหว่างที่เจ็บไข้ได้ป่วย เหมือนกับอาตมาเนี่ย ป่วยหนัก เป็นไข้หนัก เหมือนกับคนเอา เหล็กแหลมมาแทงที่หัว แทงอยู่ตลอดเวลา ในระหว่างนั้น ระลึกยังไงกุศลก็ไม่เกิด ระลึกยังไงก็ คือคิดดีไม่ได้ จิตมันเศร้าหมองจิตมันกระวนกระวายเพราะเวทนา มันบีบคั้นบีทา ถ้าตายตอนนั้นไปไหนโยม ไปอบายทั้งสี่อย่างเดียว นั่นคือเวทนาเราอย่าคิดว่า เฮาสิตายแสบๆเอ๊ะ สินอนตายแสบๆยิ้มตาย อย่าคิดอย่าประมาท เพราะทุกวันนี้โยมก็เห็นอยู่แล้วว่า คนที่ จะตายนั้นส่วนมากเป็นโรค โดยเฉพาะโรคมะเร็งเนี่ย เจ็บป่วยมากทรมานมาก เพราะฉะนั้นการภาวนาการ ฟังธรรมบ่อยๆแล้วก็ใคร่ครวญภาวนาเนี่ย ก็เอามาใช้ตัวนี้เหมือนกันในยามเจ็บไข้ได้ป่วย คิดอย่างไรให้กุศลเกิด ทำอย่างไรให้เห็นว่ากายนี้ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ต้องมนสิการตั้งแต่ยังแข็งแรงอยู่ อย่าไปคิดว่าตอนป่วยแล้วจะนั่งสมาธิ จะตั้งใจฝึก เป็นไปไม่ยากกินยาแล้วก็นอนอยู่ กินยาแล้วก็นอนอยากแต่นอน ถ้าตายตอนนั้นก็เรียบร้อย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะตายตอนไหน มีชีวิตอยู่ได้ ยืนยาวขนาดไหน ประการที่สามโลกคือหมู่สัตว์ ไม่มีอะไรเป็นของตนจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไป มหาบพิตร เป็นพระราชามหากษัตริย์ เอิบอิ่มด้วยกามคุณทั้งห้า ทั้งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แวดล้อมไปด้วยกามคุณต้องการอะไรก็ได้อย่างนั้นเพราะว่าเป็นพระราชา ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ อยากกินอะไรก็ บอกมีคนเอามากินอยากอยู่อย่างไรอยากขี่รถขี่ม้าขี่เรือ นี่คือการได้เสพกามคุณทั้งห้า แล้วมหาบพิตรคิดว่า เมื่อตายไปมหาบพิตรจะเอา สมบัติพัสถานกามคุณทั้งห้าเนี่ย ไปได้ไหม ไปใช้ใน สัมปรายภพโลกหน้าได้ไหม ไม่ได้เลยพระคุณเจ้า นั่นแหละคือโลก คือหมู่สัตว์ ไม่มีอะไรเป็นของตนจริงๆจำต้องทิ้งสิ่งทั้งปวงไป เราเกิดมา มีรถมีบ้าน คฤหัสถ์คฤหาสน์ใหญ่โต มีเลือกสวนไร่นาก็แล้วแต่ มีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่ จำต้องทิ้งสิ่งทั้งปวงไปไม่มีอะไรเป็นของเราเลย ทิ้งไว้ให้กับ ลูกหลาน มรดกไว้ เมื่อรู้ว่า สิ่งที่เป็นของคู่โลกก็ต้องอยู่คู่โลก แล้วอะไรล่ะคือสิ่งที่เป็นของคู่กับเรา สิ่งที่เป็นของคู่กับเราที่จะนำพาชีวิตของเราไปสู่ ภพภูมิที่ดีหรือ พ้นออกจากทุกข์ก็คือกุศลคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นกุศล ไม่ว่าจะเป็นด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนั่นเอง ส่วนส่วนที่เป็นอกุศลเป็นบาปนั้นก็นำพาไปสู่ภพภูมิที่ต่ำเราก็รู้และก็ได้ยินบ่อยแล้วก็เข้าใจ เพราะฉะนั้นว่า แม้แต่พระราชามหากษัตริย์ก็ต้อง ทิ้ง บัลลังก์ทิ้ง ทั้งหมดทั้งมวล ทิ้งญาติทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้ง ทุกอย่าง สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถที่จะต้านทานความตาย ได้เลย ไม่สามารถที่จะนำไปสู่ ภูมิข้างหน้าได้เลย นอกจากบุญและบาปเท่านั้นที่จะนำเราไป สู่ภพภูมิต่อไป นี่คือบอกว่าโลก คือหมู่สัตว์ ไม่มีอะไรเป็นของตนจำต้องทิ้งสิ่งทั้งปวงไปเมื่อรู้อย่างนี้ เห็นอย่างนี้เราก็ต้องเอา ทรัพย์ที่เรามีเป็นทรัพย์ภายนอกมาแปลงเป็นทรัพย์ภายใน ฝังไว้ในพระพุทธศาสนา ฝังบุญไว้ฝังกระแสชีวิตไว้ในพระพุทธศาสนา ในบุคคล อันเป็นที่รักของเราครอบครัว ในพ่อในแม่ ก็ได้บุญใหญ่อย่างเช่นพระอาจารย์อำนวยบอกการทำบุญกับพ่อกับแม่ ถือว่าเป็นบุญใหญ่บุคคลเหล่านั้นไม่ตกต่ำเลย ไม่มีคำว่าตกต่ำ ทำด้วยความตั้งใจจริง ถึงแม้จะ เหมือนกับจะตกต่ำแต่ก็เหมือนกับมีอะไรมาช่วย ดึงขึ้นมาให้พ้นจากวิกฤตเหล่านั้นได้ พระเจ้าจึงเปรียบเทียบพ่อกับแม่ เป็นเหมือนกับพรหม เป็นบุคคลที่ควรบูชาเป็นบุคคลที่ ควรแก่ทักษิณาทานก็คือควรแก่ ของที่ เราต้องการที่จะให้ท่าน ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ที่นอนของกินอะไรก็แล้วแต่แม้แต่ที่สำคัญที่สุดคือธรรมะ เป็นการบูชา ทักขิไณยบุคคล บุคคลที่ควรรับของทักษิณะบุคคลเนี่ย เหมือนพระอรหันต์เลยเหมือนพระอรหันต์เหมือนพระอริยะเลยคุณของพ่อแม่ มีคุณมากมายขนาดนั้นนั่นคือการ ฝังไว้เราไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆเราต้อง ทิ้งร่างไว้ในโลกแล้วก็ไป ไปตาม กรรมของตนเอง กรรมดีให้ผลก็ไปสู่ภพภูมิดี กรรมไม่ดีให้ผลก็ไปสู่ภพภูมิที่มันต่ำลงไป ประการที่สี่ ข้อสุดท้ายโลก ห้องอยู่เป็นนิจโลกคือหมู่สัตว์ห้องอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักอิ่มเป็นทาสแห่งตัณหา มหาบพิตรจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร ถ้าเกิดว่ามี อำมาตย์ผู้ที่น่าเชื่อถือ มาจากทิศตะวันออก ทิศใต้ทิศตะวันตกทิศเหนือ ข้ามแม่น้ำมา ฝั่งมหาสมุทรมามาบอกว่า มีนิคมหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น เป็นนิคมที่มั่งคั่ง มีทรัพยากรมาก มีพลช้างพลม้าพลธนู มีอาหารการกิน และผู้ปกครองเป็นผู้หญิงด้วย มหาบพิตรจะทำยังไง พระเจ้าโกรัพยะก็เลยบอกว่า จะยกพลไปตีเอามา ไปตีเอามาเป็นเมืองขึ้นของตนเอง นั่นคือจึงบอกว่าโลก คือหมู่สัตว์ห้องอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักอิ่มเป็นทาสแห่งตัณหา เป็นพระราชามหากษัตริย์ มีทรัพย์สมบัติมากมายก็ยังต้องการอีก คือคำว่า ตัณหาเนี่ยมันไม่มีคำว่าเต็ม อยากได้ก็อยากมีอีกที่ลบลาฆ่าฟันกันอยู่ทุกวันเนี่ยก็เพราะ ตัณหา มันไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักเต็ม ต้องการอยากได้มาเป็นของตน อยากให้มาเป็นการครอบครองของตนทั้งที่รู้ว่า ตนเองตายไปก็เอาเราไปไม่ได้ ทั้งที่ เบียดเบียนเข็นฆ่า ยื้อแย่งแข่งขันกันมาก็ยอมผิดศีลผิดธรรมก็ไม่ว่า ขอให้ได้ สนองตัณหาของตนเอง พระราชาก็มีตัณหา ยิ่งเป็นพระราชาเป็นผู้ที่มีอำนาจ ตัณหาเกิดขึ้นไม่รู้จักอิ่มเนี่ย ยิ่งทำความสูญเสียให้กับสรรพสัตว์ได้มากกับทรัพยากรได้มาก แต่ผู้ที่ไม่มีกำลังก็ทำได้เพียงแค่ เล็กๆน้อยๆอย่างพระเจ้ามันทาตุราชเนี่ยก็เหมือนกัน เป็นทั้งพระเจ้า มหาจักรพรรดิปกครอง ดินแดน ทั้งสี่ จดมหาสมุทรทั้งสี่ ก็ยังไม่อิ่มไม่รู้จักพอพอเบื่อหน่ายในดินแดนของโลกมนุษย์ ก็ขึ้นไป ไป นำเขาจะมีตัวหนึ่งคือจักรแก้ว พระเจ้ามหาจักรพรรดิจะมีจักรแก้วที่เป็นพระราชอำนาจหมุน หมุนไปที่ไหน ในเมืองนั้นก็ต้องยอมศิโรราบ ยอมแพ้ เขากลัวในอำนาจของจักรแก้ว ก็ถามอำมาตย์ว่าที่ไหนมีที่เสพกามคุณได้ดีกว่านี้ ก็เลยอำมาตย์ก็เลยบอกว่าในชั้นจาตุมมหาราชิกาก็ขึ้นไป ขึ้นไปในชั้นที่หนึ่งจาตุมมหาราชิกาก็ไปท้ารบกับ ท้าวมหาราชทั้งสี่ มีท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นต้น ท้าวมหาราชทั้งสี่ก็กลัว พระราชอำนาจของพระเจ้ามันทาตุราชก็ยอมยก เท้ายก สวรรค์ชั้นจาตุมให้ให้ปกครองเลย ปกครองไปอำนาจ ตัณหาก็ไม่รู้จักอิ่มอีก ก็ถามว่าที่ไหนที่มีการเสพกามคุณได้ดีกว่านี้มีความสนุกสนานกว่านี้ปาณีตกว่านี้ อำมาตย์ก็บอกว่านู่น ข้างบนชั้นดาวดึงส์พระอินทร์ ก็ นำจักรแก้วขึ้นไป ไปท้ารบกับพระอินทร์ พระอินทร์ก็มาเซ็นสัญญา พระอินทร์ก็มีบารมีเหมือนกันเซ็นสัญญาบอกว่า เราจะปกครอง คนละครึ่ง ปกครองคนละครึ่ง แบ่งกันปกครอง พระเจ้ามันทาตุราชก็ยอมนะยอมปกครองคนละครึ่งพออยู่ไปอยู่ไป ก็เริ่มเบื่อ อยากที่จะ รวบอำนาจคนเดียว อยู่ไป พระอินทร์เนี่ยท้าวสักกานี่ตายไปสามสิบกว่าองค์ พอคิดที่จะรวบอำนาจอยากปกครองหมดทีเดียว ทีนี้ตัณหา ตัณหาที่ไม่รู้จักอิ่มมันก็มาเผา เผากระแสชีวิต ไฟที่เกิดจากความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมาเผาทำให้ตัวเองนั้น สู้บารมีพระอินทร์ไม่ได้ สู้กิเลส ไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะไฟคือความโลภความโกรธความหลงเนี่ยไฟคือตัณหามานะทิฏฐิเนี่ยเผา พระเจ้ามันทาตุราชเลยเป็น พระเจ้าจักรพรรดิที่ตกจากสวรรค์ ตกลงไปตาย ประงาบประงาบ ก็สั่ง อำมาตย์ทุกคนว่าให้นำข่าวที่ตนเองเนี่ย ไม่รู้จักอิ่มเป็นทาสแห่งตัณหาไปบอกประชาชนไปบอกมนุษย์ทั้งหลายอย่าเป็นเหมือนกับตนเอง นั่นคือบอกว่าโลกคือหมู่สัตว์ ไม่รู้จักอิ่ม เป็นทาสแห่งตัณหาบุคคลใดที่ เป็นทาสแห่งตัณหา บุคคลเหล่านั้น จะนำพาตนเอง สู่ความชิบหายสู่ความวิบัติ เพราะฉะนั้นอย่าไป ดิ้นรนกับตัณหาความทะยานอยากให้มันมาก เกินควร เพราะว่า อยากมากก็เป็นทุกข์มากบุคคลที่ รู้จักคำว่าพอบุคคลนั้นจะ มีความสุข ก็เลยสุดท้าย ก็ได้ตัด เป็นคาถา สุดท้าย พระเจ้า พระอรหันต์รัฐปาละก็ตัดเป็นคาถาว่าเราเห็นมนุษย์ทั้งหลายในโลก ที่เป็นผู้มีทรัพย์ ได้ทรัพย์แล้วก็ย่อม ไม่ให้ก็เพราะความหลง โลภแล้วย่อมทำการสั่งสมทรัพย์แล้วก็ยังปรารถนากามทั้งหลายยิ่งยิ่งขึ้นไป พระราชาทรงแผ่อำนาจ ชนะตลอดแผ่นดิน ทรงครอบครองแผ่นดินมีสาครเป็นที่สุด มิได้ทรงรู้จักอิ่ม เพียงฝั่งมหาสมุทรข้างหนึ่ง ยังทรงปรารถนา ฝั่งมหาสมุทรข้างนู้นอีก พระราชาและมนุษย์เหล่าอื่นก็เป็นอันมาก ยังไม่สิ้นที่จะ ความทะยานอยาก ย่อมเข้าถึงความตาย เป็นผู้พ่องอยู่ ละ ร่างกายไปแล้วก็ ความอิ่มด้วยกายย่อมไม่มีในโลกอันหนึ่งญาติทั้งหลาย พากัน สยายคำควร ไม่ พากันคร่ำครวญถึงผู้นั้นก็พากันกล่าวว่าได้ตายแล้วหนอ พวกญาติก็ได้นำเอาไปทำการฝัง นั่นคือสิ่งที่ ตัดเป็นคาถา เพื่อที่จะบอกว่าสิ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นในธัมมุทเทสสี่ เป็นธรรมะที่ เราท่านทั้งหลาย ก็ควรที่จะน้อม เข้ามาสู่ตนเอง ว่าตนเองเรานั้นต้องมีความแก่เป็นธรรมดา เราเกิดมาในโลกคือโมสัตว์ ย่อมเป็น ไปตามเหตุและปัจจัยคือ เมื่อวันเวลาผ่านไปเราก็ต้องเข้าสู่วัยแห่งความแก่ เราต้อง ทิ้งสิ่งทั้งปวงไป เราไม่สามารถที่จะบังคับบัญชา ให้ ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงเหมือนเดิมได้เหมือนกับเป็นหนุ่ม เหมือนกับเป็นสาว และที่สำคัญถ้าเราทะยานอยาก ในโลก ในความไม่รู้จักอิ่ม ในความอยากได้อยากมีอยากเป็นเกินควร นั่นคือเส้นทางที่ นำกระแสชีวิตของเราเข้าสู่ ภพภูมิที่ต่ำเข้าสู่ความ เสื่อม จากคุณงามความดี เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลย่อมเกิดขึ้นแก่ทุกชีวิต สิ่งเหล่านี้จะ นำพา ที่เราท่านทั้งหลายได้ สวดมนต์ ได้เจริญสมาธิได้ภาวนาเนี่ย สิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นสิ่งที่นำเราไปสู่ภพภูมิที่ดี ดังนั้นอาตมาภาพก็ขออนุโมทนากับคณะสงฆ์ตลอดทั้ง โยม เจ้าภาพก็คือโยมคุณแม่ลลนาโพขาว ตลอดทั้ง ญาติพี่น้องทุกท่านทุกคน ก็ขอให้ กุศลคุณงามความดีต่างๆ ที่เราได้ทำด้วยตนเอง อ้างอิงเอา คุณที่เราทำกับพระรัตนตรัย จงหลอมรวมกันมาเป็นพละกำลังเป็นเดชะ ให้พวกเราท่านทั้งหลาย ได้พ้นจาก อบายทั้งสี่ ได้เป็นผู้ที่ มีความสุขกาย สุขใจ และก็ปลอดภัย ในการเวียนว่ายตายเกิดใน สังสารวัฏ จงทุกท่านทุกคนเทอญ